สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวแล้วก็ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับวันนี้ก็จะเสนอเรื่องของคุณหมวยนะครับสุภาภรณ์ ที่ว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยแกไปเปิดบ้านให้นักข่าวดูนะครับว่าเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของแกตอนนี้เป็นแบบเนี้ยก็คือ ตามภาพนะครับก็คือเสื่อผืนหมอนใบนะครับนะในบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวแก เป็นหนี้นอกระบบก็เยอะนะครับนะแล้วก็มีปัญหาต่างๆรุมเร้า โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของที่แกป่วยเป็นโรคไบโพลาร์นะครับนะวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไบโพลาร์นะครับของคุณหมวยเนาะ คุณหมวยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แกเคยป่วยเป็นไบโพลาร์เนี่ยมานานแล้วนะครับเนี่ยแก ให้สัมภาษณ์นะงานแถลงข่าวของ เขาเรียกว่าอะไรแพทยสภาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของไบโพลาร์แกตอนนั้นเนี่ยแกเป็นผู้ให้ความรู้นะครับนะ แกให้สัมภาษณ์ตอนประมาณปี 60 โดยแกบอกว่าแกป่วยมาประมาณเกือบ 20 ปี ตอนนี้คุณหมวยอายุประมาณ 50 เนาะป่วยมา 20 ปีก็ประมาณ 20 ต้น 20 ปลายๆนะครับนะแกบอกแกป่วย แล้วก็เคยคิดฆ่าตัวตายนะแล้วก็สามารถรักษากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับนะ ฟังอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่าแกจะหายแล้วหรือว่าโรคไบโพลาร์ที่แกรักษาอยู่เนี่ย อาการดีขึ้นแล้วหรือหายขาดนะครับนะแต่ว่าเรามาดูต่อนะครับนะแกเล่าให้ฟังว่าแกไปสัมภาษณ์รายการคุยแซ่บเนาะแกบอกว่า แกมีความเครียดสะสมนะครับนะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย อาการของแกแกก็เล่าให้ฟังว่าไบโพล่าเนี่ยมันโรคอารมณ์สองขั้วเนาะก็คือ ช่วงที่เขาเรียกอารมณ์ดี จะเรียกว่าแมนเนียก็เอาง่ายๆดีสุดๆก็แล้วกันจะเฮฮาปาร์ตี้ได้เต็มที่เลยนะครับกับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง depression ก็คือช่วงที่เศร้าสุดๆแกบอกว่ามันมาตามเวลาเลยนะครับช่วง depression เนี่ยแกจะจับได้ก่อนเลยว่ามันจะเริ่มมาตอนเช้ามืด นะและก็ช่วงก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินมา2เวลาแต่ช่วง depression ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะ แต่ช่วงแมนเนียส่วนใหญ่เนี่ย คนจะไม่รู้ว่าเป็นแมนเนีย คือคนก็คิดว่าอารมณ์ดีตามปกติเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แกเคยคิดสั้นถึงขนาดฆ่าตัวตายนะครับแกให้ สัมภาษณ์ว่าบางทีแกนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่ดีก็ร้องไห้โดยที่ไม่มีเหตุผลนะแล้วก็เคยกรีดข้อมือที่จะฆ่าตัวตายหลายหนแล้ว พ่อแกก็มาเตือนบอกว่าเอ้ย จำไว้นะลูกการฆ่าตัวตายเนี่ยดีที่สุดคือการเอาปืนยิงแต่ถ้าไม่ตายเนี่ย ถ้าพิการใครจะเลี้ยงพอแกฟังแบบนั้นแกก็เลยแบบ ล้มเลิกความคิดไป แต่เชื่อไหมครับว่ากลายเป็นว่าคุณพ่อของแกเองอะ เสียชีวิตโดยการยิงปืนฆ่าตัวตาย เมื่อ ประมาณสัก 4-5 ปีนี่เองซึ่ง ทำให้อาการไบโพล่าของแกที่เคยดีขึ้นแล้ว กลับขึ้นมาเป็นซ้ำใหม่คือเรียกง่ายๆว่าไบโพล่าเนี่ย มันสามารถรักษาให้หายได้ ใช้คำว่าหายก็ไม่เชิงนะใช้คำว่าอาการสงบได้ แต่พอมีตัวกระตุ้นมา trigger อาการดังกล่าวก็กลับมาเป็นใหม่นะครับนะ มีคนถามว่าพี่หมวย มันเป็นเพราะที่พี่หมวยทำงานหรือเปล่าแล้วก็แต่ละบทที่พี่หมวยเล่นเนี่ย เล่นบทยากๆทั้งนั้นแสดงอารมณ์ทั้งนั้นการที่ต้องแสดงอารมณ์ร้ายอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจ หัวเราะร้องไห้ในการแสดงหนัง มีผลกับการที่ทำให้เกิดไบโพล่าไหมแกก็บอกไม่เกี่ยว แต่ คำถามเนี่ยเป็นคำถามน่าสนใจซึ่งหมอคิดว่าเอ๊ะมันเกี่ยวหรือเปล่าที่นักแสดงที่ expression แสดงอารมณ์ได้ดี มีความเกี่ยวข้องกับการเป็นไบโพล่าไหมหรือไปกระตุ้นให้เกิดการเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคำตอบนะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยแกบอกว่าแก เป็นหนี้เนาะอย่างที่บอกว่าแล้วก็ต้องกินยานี่ดูยาเป็นลังเลยนะนั่นคือยาที่แกรับประทานนะครับแล้วก็แกบอกว่าแกก็ติดเงินหมออยู่ ไม่สามารถที่จะจ่ายค่ายาได้พอไม่กินยา แกบอกว่าแกไม่หลับไม่นอนเป็น10 วันเลย เพราะฉะนั้นโรคนี้เนี่ย ความสำคัญในการรักษาเนี่ยคือการรับประทานยา สาเหตุการเกิดของโรคนี้นะครับนะคืออะไรอย่างที่บอกว่า สาเหตุการเกิดเนี่ยมัน เกิดจากสารสื่อประสาทในสมองที่มันเกิดความไม่สมดุลกันนะครับนะ อารมณ์มันก็เกิดมีภาวะอารมณ์สองขั้วสลับกันประมาณ 1-2 สัปดาห์ เขาบอกว่าอารมณ์แมเนียก็คือคึกครื้นคนไข้ไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ มีภาวะที่แบบว่าใช้จ่าย shopaholic ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แกเคยให้ประวัติอย่างที่บอกว่าที่สัมภาษณ์ล่าสุดแกบอกว่าเมื่อก่อนพี่เป็นคนรวยมากถ้าถามว่ารวยเบอร์ไหนก็คือ รวยขนาดที่เขาเรียกว่า ไม่แค่ไม่มีเครื่องบินส่วนตัว ตอนนั้นพ่อไปพาไปเที่ยวอเมริกาให้เงินใช้วันละ 3,000 เหรียญแกยังใช้หมด อันนี้คือภาวะอย่างหนึ่งนะครับที่ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่คาดโดยไม่คิด แต่อย่างที่บอกตอนนั้นน่ะถ้ามันมีอารมณ์แมเนียมากๆมันไม่รู้หรอกเพราะมันแค่คิดว่าเป็นคนเฮฮาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปนะครับนะ และก็สลับกับอารมณ์ที่ซึมเศร้านะครับนะแต่เขาบอกว่า อาการซึมเศร้าอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยมันจะพบบ่อยกว่าอาการแมเนีย บางคนเนี่ยเป็นไบโพล่าแต่ไปพบหมอหมอวินิจฉัยว่าเป็น depression คือเป็นโรคซึมเศร้าเพราะตอนที่เขามาเนี่ย เขาเรียกว่าไง เวลาคนเฮฮาปาร์ตี้เขาไม่รู้สึกว่าเขาป่วย แต่พอเขาซึมเศร้าเนี่ยเขารู้สึกว่าป่วยดังนั้นไปหาหมอหมอก็จะรู้สึกว่าคนนี้เป็น depression คือซึมเศร้า ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่า หลายคนมากที่ถูกวินิจฉัยผิด แล้วพอกินยาซึมเศร้าไปแล้วหาย มาเฮฮาปาร์ตี้ก็คิดว่าตัวเองหายแต่จริงๆแล้วตัวเองเป็นแมเนียเข้าใจไหมครับเนาะ นี่คือกราฟที่บอกว่า คนแต่ละคนอย่างที่บอกว่าถ้าดูกราฟสีเลือดหมูมนุษย์เราอ่ะ มันก็มีอารมณ์ดี อารมณ์ เศร้าปะปนกันไปในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วนึกออกใช่ไหมครับขึ้นขึ้นลงลงแต่มันจะไม่ขึ้นสุดลงสุดนึกออกไหม คนที่เป็นไบโพล่าจะมีอารมณ์ที่ขึ้นสุดและลงสุด เหมือน เขาเรียกไงขึ้นรถไฟเหาะและลงรถไฟเหาะ นะครับนะ เส้นสีฟ้าจะเห็นเลยว่าเวลาอารมณ์มันดิ่งเนี่ยมันดิ่งสุดเลยและดิ่งต่อไป2สัปดาห์แล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นสุดเลยนะครับนะ ซึ่งจะไม่เหมือนของอารมณ์คนปกติเนาะ สาเหตุอย่างที่บอกก็คือสารสื่อสมองมันผิดปกติและ 50% มีสาเหตุจากพันธุกรรม เมื่อกี้นี้เราอ่านข่าวเรารู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่า คุณพ่อคุณหมวยแกป่วย และคือแกยิงตัวตายอ่ะ การฆ่าตัวตายส่วนใหญ่แล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็น depress แต่เราไม่รู้ว่าแกเป็นไบโพล่าด้วยหรือเปล่าแต่ 50% ของไบโพล่า มีสาเหตุจากพันธุกรรม พันธุกรรมของการที่สารสื่อประสาทในสมองมันผิดปกติมันถ่ายทอดมานึกออกใช่ไหมครับอยู่ดีๆ คนเราจะไม่เป็นเองนะจำเอาไว้นะอยู่ดีๆจะไม่เป็นเองแต่สามารถถ่ายทอดพันธุกรรมได้นะครับนะเขาบอกว่ามักจะพบ อาการไบโพล่าเนี่ยตั้งแต่ตอนที่อยู่วัยรุ่น และเขาเรียกว่า วัยรุ่นมันก็เป็นช่วงอารมณ์เปลี่ยนแปลงเนาะ teen age นะ มันก็จะมีอารมณ์ผันแปรไป แต่อารมณ์ผันแปรอย่างที่บอกว่าในบางคนเราไม่รู้ว่านี่คือ mania ในบางคนเราไม่รู้ว่า depression คิดว่าเป็นปัญหา ตามเฉพาะตามปกตินะครับนะ อันนี้อย่างที่บอก ถ้าสงสัยว่าตัวเราเองบุตรหลานหรือคนรอบข้างเป็นไบโพล่าหรือเปล่า ให้ไปทำแบบทดสอบไบโพล่าลืมไป คนที่เป็นไบโพล่าบางทีอ่ะเสี่ยงต่อกับการที่จะ ถูกหลอกโดยง่ายนะถูกหลอกนี่คือ ถูกหลอกลงทุนก็แล้วกันหรือถูกหลอก ไปค้ำประกันเงินกู้ เพราะในช่วงที่อารมณ์มันดีดขึ้นไปสุดเนี่ย คนที่สมมุติว่าคนที่เขารู้จักเราเห็นว่าเฮ้ยเราตอนนี้เป็นภาวะแมเนีย เขาก็จะว่าเข้าไปหาเรา ช่วยเซ็นค้ำให้หน่อยช่วยทำนู่นนี่นั่นหน่อย โดยอย่างที่บอกรู้แล้วว่าพื้นของคนที่เป็นไบโพล่าเนี่ย มันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช่ไหมใครอยากให้ทำอะไรตอนนั้นทำหมด นึกออกไหม เพราะนั้นคนที่รู้จัก รู้ดีว่า คนนี้มีภาวะผิดปกติทางจิตก็จะไปในกรณีไปชวนลงทุนไปชวนค้ำประกัน ซึ่งคุณหมวยเองก็โดน ตอนนี้แกเป็นหนี้นอกระบบอยู่ประมาณ3 ล้านบาท ไปเซ็นเช็คค้ำประกันให้ใครก็ไม่รู้ จริงๆตรงนี้ศาลน่าจะเห็นใจเนาะอันนี้พูดนอกรอบนะเพราะว่าแกป่วยแล้วแกมีประวัติการรักษามานานอ่ะ ใครให้แกไปเซ็นค้ำประกันในช่วงที่แกเป็นไบโพล่าเนี่ย ไม่น่าจะถือว่า เขาเรียกไงมีความสามารถทางกฎหมายเนาะ อ่ะ ลงท้ายอย่างที่บอก ส่วนใหญ่ก็มักจะให้ดูเรื่องของหนัง หนังเรื่องนี้ดีมากนะ Silver Lining Playbook เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรคไบโพล่า เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลรักษาหายแล้วกลับมาอยู่กับครอบครัว ครอบครัวก็ระเบิดโนริโรนะ อันนี้สนุก ปรากฏว่า มาถึงเนี่ยคนก็ยังมองว่าเอ้ยเขายังเป็นโรคจิตอ่ะคนโรคจิตก็จะถูกตีตราว่าเป็นโรคจิตเขาก็อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ใช่โรคจิตอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ เผอิญ เขาอยากจะกลับไปคืนดีกับภรรยาเดิมเพราะว่า ตอนที่เขาเป็นไบโพล่าเนี่ยเขาก็หย่ากับภรรยา ปรากฏไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนาะดังไง นะ เขา เพิ่งสูญเสียสามีเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ในหนังเนี่ยเพิ่งสูญเสียสามี และเกิดอาการ depression ซึมเศร้า หนังมันก็เลยกลายเป็น romantic comedy ระหว่างคนที่เป็นไบโพล่ากับคนที่เป็น depression มารักกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะนี่คือหนังเรื่องนี้ถ้าใครสนใจก็ไปดู คราวนี้อย่างที่บอก ที่เกริ่นเอาไว้ว่าเฮ้ย การแสดงหรือหนังที่แสดงบทบาทที่แสดงมีผลต่ออาการไบโพล่าไหม หมอก็เลยพยายาม search ในอินเทอร์เน็ตนะ ปรากฏว่า ไม่มีใครบอกว่าเกี่ยวข้องกันชัดเจน แต่ดันมีดาราดังหลายคน ที่ป่วยเป็นไบโพล่าเมลกิฟสัน แคทเธอรีนซีตาโจนหรือแม้แต่นักเขียนรางวัลโนเบลนะเออร์เนสต์เฮมิงเวย์ นักร้องมารายแครี เขาบอกว่าจริงๆแวนโก๊กก็เป็นไบโพล่าเหมือนกัน เพราะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าสงสัยคนรอบข้าง เป็นไบโพล่าหรือเปล่าเนาะ ให้เขาทำแบบทดสอบไบโพล่า และทำการรักษาโดยการกินยา โรคนี้สามารถ ถูกกดให้ดีขึ้นได้ และก็ถูกกระตุ้นด้วย stress ความเครียดได้ แต่อย่างที่บอกต้องระวังในช่วงที่เขา mania มากๆระวังคนเข้ามาหลอกลวง ทำให้สูญเสียทรัพย์นะครับสาระดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ